สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อีกเช่นเคย เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญจตุคามนะครับ หลวงพ่อโชตินะครับ วัดพุทไธศวรรย์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะครับ เป็นเนื้อกระไหลนาคพ่นทรายจัดสร้าง 600 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นกระไหลนาคนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง กระไหลนาคพ่นทรายนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บเยอะนะครับ เก็บมาแค่ 4-5 องค์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกระไหลนาคนะครับ งานเพียวนะครับ เป็นงานเพียวๆนะ เดี๋ยวผมหากล้องแป๊บหนึ่ง นี่ชัดแจ๋วเลย อันนี้น่าบล็อกนะ บล็อกแตกหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นที่บล็อกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ หรือจะเป็นบล็อกแตกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าองค์พ่อจตุคามนะครับ ยันก็จะเป็นนะโมพุทธายะนะครับ ยัน สวยๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันแก้วสารพัดนึกนะครับ เลข number code 142 นะครับ โอ้โห ดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ยันสารพัดนึกนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 เนื้อชุบ 2K นะครับ ลงยาฟ้าจัดสร้าง 900 เหรียญนะครับ ก็เอาแค่พอเก็บ <laughs> นะครับ ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ เก็บเยอะก็เก็บเป็นบางรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เอามาเสริมดวงแล้วกันนะครับ มาเก็บไว้เสริมดวงนะครับ ดูดี 2K องค์เงินอย่างสวยนะครับ ลงยาเต็มคาราเบล ด้านหลัง ด้านหลังโคตรสวย นะครับ เลข number code 351 นะ เป็นหลังยันโภคทรัพย์นะครับหลังยันโภคทรัพย์ นี่391นะครับเลขโค้ดดูดิโอ้โห สวยจริงนะครับอันนี้ ก็จะเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรนะ เสริมดวงนะครับแก้ปีชงนะครับ พุทธคุณนะครับ แก้ปีชงนะครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ การเงินการงานนะครับประมาณนี้นะครับ รายการต่อไป <coughs> รายการนี้ก็เป็น2เพลนะครับ รายการที่42เหมือนกันนะครับ รายการที่42นะครับ นี่ โอ้สวยสวยนะครับอันนี้เป็น ยันแก้วสารพัดนึกนะครับ ยันสารพัดนึกก็จะเป็นเหมือนวงเดือนเห็นไหม เป็นวงเดือนถ้าเป็นยัน โภคทรัพย์โภคทรัพย์ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ อันนี้ยันโภคทรัพย์อันนี้ยันสารพัดนึกนะครับ นะครับผม เลขโค้ด229นะครับเลขโค้ด229รุ่นนี้น่าจะมี3ยันนะครับ3ยันนะรุ่นนี้ ถ้าเป็นนำเลิกก็จะมี รอยนิ้วมือ นะครับรอยนิ้วมือก็จะมี อะไรนะเจ้าแม่ธรณีนะครับ อันนี้2กล่องนี่แกะไปแล้วนะครับก็จะเป็น นี่เนื้อทองแดงนะครับอันนี้ผมเลี่ยมกรอบเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู อันนี้เลี่ยมกรอบไว้นะครับ นี่เป็น รายการที่49นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาขาวนะครับจะสร้าง600เหรียญนะครับ อันนี้เรียบกรอบ สวยไหมครับ อันนี้ เรียบกรอบทองสูตรนะครับนี่ ลงยาขาวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันแก้วสารพัดนึกนะครับ เลขโค้ด289นะครับเลขโค้ด289ตรงนี้ก็จะตอกถุงทองนะครับ อันนี้เป็นถุงทองนะครับ นี่เห็นไหมครับตอกถุงทองนะครับถุงเงินถุงทอง โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น รายการที่25นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวนะครับจะสร้าง600เหรียญ อันนี้เป็นยันสวัสดิกะนะครับ เป็นยันสวัสดิกะ นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเดี๋ยวค่อยซีนใหม่แล้วกันนะครับ ผมได้ครบแล้วเนี่ย <laughs> ได้ครบ3ยันแล้ว นี่ เป็นไงยันสวัสดิกะนะครับ ยันส่วนใหญ่3ยันนี้ก็จะ เกี่ยวข้องกับเสริมดวงเสริมบารมีโชคลาภนะครับ แก้ดวงตกอะไรทำนองนี้นะครับ <coughs> เลขโค้ด113นะครับ113นะ นี่อันนี้ยันสวัสดิกะตรงนี้ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ด อัปปาก้านะครับเป็นอัปปาก้า อัปปาก้ายาเขียวนะครับอัปปาก้ายาเขียว นี่ นะครับ ก็ถ้าใครอยากเช่าแบบ แก้ชงแก้ดวงตกก็ลองเช่ามาสักเหรียญแล้วก็เอามาแขวนดูนะครับ ก็ไม่ต้องเก็บเยอะ <laughs> เก็บตามกำลังนะครับไม่ต้องเก็บเยอะนะ ถ้าไปตามทุกรุ่นก็ไม่ไหวนะครับ ตามทุกรุ่นนี่ตายเลยนะ <laughs> อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมารุ่นไหนเนาะ นะครับ